สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู เดินหน้าต่อกับรักครั้งใหม่ดีไหม เรามาฟังคำนายความรักแบบ random ของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าคุณควรจะเดินหน้าต่อกับความรักในครั้งนี้ดีหรือเปล่า ผมจะเปิดหมด 3 เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบ random เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าคุณควรเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหมนะครับเปิดมาดูในเซตนี้นะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุไฟนะครับที่กำลังมีความรักอยู่กำลังคุยอยู่นะครับหรือกำลังจะไปต่อกับความรักณขณะนี้นะครับกับความรักในความสัมพันธ์นี้คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว คุณต้องการความสุขที่เกิดขึ้นจากความรักครับแต่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าการที่ใครเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะครับแล้วมาปรับเปลี่ยนคุณนะครับไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับรวมถึงละทิ้งนะครับหรือว่าทำให้คุณทอดทิ้งความเป็นตัวเองลงเนี่ยผมบอกเลยว่าจะคบกันไปแบบไม่นานนะครับจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองและเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะครับถ้าถามว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณควรเดินหน้าต่อกับคนคนนี้ไหมควรครับผมเพราะคนคนนี้เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ด้านความสุขนะครับนะอ่ะเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างแอบจะไม่มั่นใจมีความลังเลนะครับแล้วก็เป็นกังวลเกิดขึ้นนะครับเปิดมาดูในเซตนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเหนื่อยใจกับเรื่องของความรู้สึกครับแอบจะไม่มั่นใจกับความรู้สึกณตอนนี้นะครับรวมถึงไม่มั่นใจกับความเป็นไปณขนาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับถ้าใครที่มีแฟนแล้ว มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วแล้วเขาเข้ามาเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวคุณนะครับเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนรูทีนเปลี่ยนหน้าที่การงานนะครับหรือเปลี่ยนชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนไปในเรื่องของความรู้สึกทำให้หมดรักเขาได้ง่ายมากๆนะครับนะอ่ะ เซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดินหน้าต่อกับรักครั้งใหม่ดีไหมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ารักครั้งนี้เนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ผมว่าเราควรจะนั่งคุยกันจับเข่าคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะตัวคุณเองเป็นคนให้ใจกับความรักอยู่แล้ว พร้อมจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่แล้ว แต่กลัวว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะมาเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณควรจะนั่งคุยกันกับเขานะครับหรือปรับความเข้าใจ ปรับมุมมองนะครับปรับทัศนคติกันนะครับผมว่าอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับความรักนะครับเพราะตัวคุณเองพร้อมที่จะรักอยู่แล้ว แต่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาต้องการที่จะเปลี่ยนคุณนะครับเปลี่ยนนิสัยคุณเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวคุณนะครับหรือเปลี่ยนกิจกรรมบางอย่างนะครับที่คุณทำเป็นรูทีนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่าไม่ชอบความเป็นตัวคุณสักทีเดียวนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเข้ามาเปลี่ยนคุณในหลาย ๆ อย่างนะครับแต่อันนี้ผมว่าต้องคุยกันครับถ้าไม่คุยกันไปต่อได้ยากครับ